ตอนนี้เราถึงมวกเหล็กกันนะทุกคน แล้วก็เราจะมีวินมารอรับ ขอเบอร์เขาไว้ด้วย เป็นน้ำตก ตอนนี้เราถึงน้ำตกมวกเหล็กนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปที่น้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกอ่ะ อุ้ย รู้สึกดีใจมากเลย อ๋อ ลืมบอกไปว่าค่ารถที่เรามากับลุงนะคะ แค่ 20 บาทเองทุกคน แล้วก็ถ่ายเบอร์ลุงไว้ด้วยนะ เพราะว่าขากลับก็แค่เสีย 20 อันนี้นะทุกคนเนี้ยเราถ้าเราข้ามผ่านช่องนี้ก็จะเป็นคอราสีมา อุ้ย สวยจังเลย เราจะไปนั่งฝั่งนี้ดีกว่า น้องปลา ก็คือคนธรรมดาคนเงียบมาก อยากให้ทุกคนมานะคะ เออ ลืมบอกไปว่าอยู่ในแอปใช่ไหม เราจองตั๋วมาแล้วก็ให้เขาดูได้เลยข้างบนได้เลย ให้เขาตรวจได้เลย ไม่ต้องไปมีบัตรสีขาวเหมือนที่เราเคยไปอ่ะ อันนี้คือเราจองมาผ่านโทรศัพท์ไง
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
ก็คือจะเล่นน้ำก็หายเบียดเบียน ของมันจะหายไปไว คนน้อยมากทุกคน เรามาวันอังคารนะเนี่ย มากทุกคน แต่เราไม่กล้าลงว่ะกลัว กลัวมากเลย โอ้น้ำตกตรงนู้นสวยมาก เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ โอ้สวยมาก ปลาเยอะมากอ่ะ เราเจอเพื่อนใหม่แล้วนะทุกคนชื่ออะไรอะคะ
ชื่อพลอยค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำแต่ว่าพลอยเขาจะอยู่นี่นะ
ใช่เดี๋ยวเฝ้าของให้
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปเล่นน้ำแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวยมากสวยมาก ใส่แท้เห็นปลาเลย ทุกคนอะเตรียมซื้ออาหารเม็ดมาด้วยนะปลาเยอะมาก ถ้าใครอยากได้รูปสวยๆ
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never.
ทุกคนอยากให้ทุกคนมาเล่นคือสวยแบบ Oh my god ถ่ายรูปก็สวยนะ ตอนนี้คนกำลังเริ่มมา อุ้ยโหเย็นมากอะรู้สึกดีใจอะที่ได้มาเล่นน้ำตก เพราะไม่ได้มาเล่นนาน
There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
นี้เรามากินกาแฟนะคะที่จิตตัง ข้างหลังก็จะมีน้ำตกด้วย คอนเทนต์ สนุกสนุก110 บาท แต่ดูทรงแล้วน่าจะ หรูอยู่นะ
อืม แก้วใหญ่อยู่นะ กินวันนี้
พรุ่งนี้ไม่ต้องนอนเลย
ตื่นยัง ตื่น3 วันอะ
<laughs> อุ้ยหลอดพลาสติกเว้ย ไปที่ประมาณเดือนเลยโคราช
ขึ้นไปไหนไปเดือนที่แล้ว
สวยไหม
หมูกรอบกล่องหนึ่ง
เจ้าถิ่นนะคะพามาเยือน
ร้านเด็ดในศาลเจ้านะคะ
ค่ะ
มาตำกันได้นะคะมวกเหล็กนะคะเดี๋ยวขอชิมก่อน อร่อย
ไม่ได้ชิมยังไม่ได้ชิมแต่อร่อยนะ
ยัง
กับข้าวที่เราสั่งนะคะ จะอยู่ในศาลเจ้าพ่อมวกเหล็ก เราจะไปเข้าไหว้ท่านก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามารอที่รถไฟแล้วนะ บ่าย 2 โมงกลับบ้านกรุงเทพประมาณ5 โมงแต่ว่าเพื่อนเราชื่อ
ชื่อพลอยค่ะ
อยู่ตั้งนานเรียกแต่เอง <laughs> ชื่อพลอยกับอยุธยานะทุกคนเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวจะไปอยุธยาให้ชวนให้อะไรนะพาเที่ยว
งวนนะ ใช่ได้เดี๋ยวพาเที่ยวเลย
โอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนนะ อย่าลืมติดตามช่องเราตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ